ผ่านวันวานภาคเพียรครูผู้สร้าง ล้วนเส้นสายลายทางครูสร้างสรรค์ ผูกด้วยรักทอด้วยใจสายสัมพันธ์ ครูปลุกปั้นกล่อมเกลาพราวพลิ้มพราย ต่อจากนี้ไป เราขอพาทุกท่านเข้าสู่ห้วงระยะเวลาแห่งความทรงจำมิตรภาพและความรักที่ระลึกไว้สู่ก้นบึ้งของหัวใจทุกๆคน
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
นางทัศนีเพิ่มภาค ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนาเดิม อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ บิดา นายเกรียงศักดิ์ชูช่วย มารดา นางกิมเตียงชูช่วย ชีวิตครอบครัว สมรสกับร้อยตำรวจเอกวิรัตเพิ่มภาค ข้าราชการตำรวจ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนบ้านลาดยาว ระดับประกาศนียบัตรมศสาม จากโรงเรียนลาดยาววิทยาคม ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นต้น ปวช จากวิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ เอกศิลปหัตถกรรม ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จากโรงเรียนเพาะช่าง กรุงเทพ เอกศิลปหัตถกรรม ระดับปริญญาตรีศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาศิลปกรรม เอกศิลปหัตถกรรม จากวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ณ โรงเรียนบัวใหญ่พิทยาคม ตำบลบัวใหญ่ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้ย้ายมาเป็นครูผู้สอนที่โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบัง เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ย้ายมาเป็นครูผู้สอนที่โรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์ ตำบลศาลเจ้าไก่ต่อ อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ได้ย้ายมาเป็นครูผู้สอนที่โรงเรียนลาดยาววิทยาคม อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ผลงานตลอดการรับราชการครู คุณครูทัศนีเพิ่มภาค สอนในรายวิชาการงานอาชีพ วิชาศิลปศึกษา และวิชาอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติงานพิเศษ ปฏิบัติงานในกลุ่มบริหารทั่วไป รางวัลที่ได้รับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับเกียรติบัตรเป็นครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยสำนักงานคณะกรรมการครุสภาอำเภอลาดยาว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอุตสาหะ โดยไม่ได้มีวันลาและมาสาย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลหนึ่งแสนครูดี ประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเจ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับรางวัลการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอุตสาหะโดยไม่มีวันลาและมาสายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนกิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับภาคเหนือได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ ทช ทวีตริยาภรณ์ช้างเผือก
เมื่อมองไกลไปถึงดาวที่เคยจองเป็นดาวของเราก็ยังคงอยู่ที่เดิมให้พบเจอ อยู่ตรงนี้มองเห็นดาวและดวงดาวก็มองเห็นเธออย่างน้อยเราอยู่ใต้ดาวดวงเก่าเดียวกัน หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน สิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรามีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ